อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาจังหวัดกระบี่เนาะมารวมหานมัสยิดบ้านทุงเนาะ และวันนี้นะครับก็มีโดยกันสามมัสยิดเนาะ มัสยิดอันมูบารอกนะครับและก็มัสยิดนูรุนอิสลามบ้านนาเคียนเนื้อและมัสยิดนูรุนยันนะห์นะครับบ้านกกมุดหมู่แปดนาเคียนเนาะ ในระหว่างที่เดินทางไปหานมัสยิดเนาะก็นี่ครับได้มาหยุดพักผ่อนเนาะมาชมวิวที่จุดชมวิว ท่าเลนนะครับ บ้านท่าเลนหมู่สามตำบลเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เนาะนี่จุดนี้นะครับก็ถือเป็นจุดสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่เนาะ จุดที่นักท่องเที่ยวนะครับมา ขึ้นเรือนะครับไปเที่ยวยังเกาะต่างๆเนาะ ป่าในเมืองมหัศจรรย์ป่าชายเลน บ้านท่าเลนจังหวัดกระบี่นะครับหมู่สามท่าเลนเนาะ นี่ มัสยิดนูรุนยันนะ นี่ จุดนี้มัสยิด อ่า จุดนี้มาจากมัสยิดอันมูบารอกเนาะ มัสยิดอันมูบารอก
แล้วก็มากินอะไรอ่ะ
อ่ามัสยิดอันมูบารอก มัสยิด นูรุนยันนะบ้านกงมดและ นูรุนอิสลามนี่นาเกียนเนื้อมีอะไรจะพูดมั้ง
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกเนาะ มีอะไรจะคุยไหม
ไม่มีอะไรครับ
<laughs> ไม่มีอะไรครับนะ เป็นยังไงบ้างครับจุดนี้บรรยากาศแหล่งท่องเที่ยว
เออบายบายเหลี่ยมดีว่าพ้นแรงพอได้มาเที่ยวกัน คนต่างจังหวัดมาเที่ยวพันนี้มันก็เออแหล่สวยงามสนุกสนาน เนอะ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 โอ้ย
นี่
ไอ้นี่ใต้ไอ้เมียเลย
<laughs>
ได้ได้เมียแล้ว
นี่
ไม่ได้มาเลยเพียเรือเรือนี้ เรือไม่เพีย ไอ้ว่ายาวนี่วิ่งรอดเลยเรือ วิ่งรอดวิ่งรอด นั่นแหละว่าตัวนะ
อืม
เล่นแล้ว มาไหนดิ ไล่ปั๊มมาเนี่ยสายนะ
ไหนจะไปไหนจะไปเกาะไหนบอกมา
ไปกอไก่ไกลนี่มันลงตรงไหน
<laughs> ไปเกาะที่ไกลๆที่สุดเนาะ
ไป